จิตใจของเราก็ต้องเตรียมด้วย เพราะธรรมะ สิ่งที่ปรากฏขึ้นในทางใจ ถ้าเราไม่รู้จักใจของเราหรือไม่ได้เตรียมใจของเรา ฟังเทศก็เลยไม่เข้าใจ เพราะความการฟังเทศไม่เข้าใจนี้เองคนจึงมีการฟังเทศน้อย เพราะ กำลัง ในทางที่จะฟังมีน้อยกำลังทางอื่นมันมีมาก เลยดึงกันไป ถ้าหากว่า ฟังเทศเข้าใจมีความดึงดูดความสนใจ ในธรรม นั่นก็เป็นเหตุ ส่วนหนึ่งให้เป็นกำลังใจ การฟังเทศที่เข้าใจและที่นี่นั่นก็มีเหตุอยู่ จากผู้แสดงในอย่างหนึ่ง มีส่วนด้วย หรือบางครั้งผู้แสดง ธรรมะถูกต้องดีแต่ผู้ฟัง ไม่ได้ตั้งใจ บางครั้งผู้ฟังตั้งใจแต่ผู้แสดงเฉลถลาย อย่างนี้ ด้วยเหตุ ทั้งสองอย่างนี่แหละเป็นองค์ประกอบที่ทำให้การฟังเทศไม่มีความเข้าใจ ที่จะได้รับประโยชน์เท่าที่ควร แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ให้ถือว่า ทำคำสอน ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงวางไว้นั้น ให้เราทั้งหลายศึกษา ให้ ปรากฏการขึ้น ในตัวของเราคือในกายกับจิต เมื่อเราเข้าใจชนิดแล้ว ทำส่วนที่เราจะต้องแก้ไขจากกายกับจิตคือในส่วนที่ไม่ดี เราก็จะได้ฟังรู้สึก มีสติระลึกขึ้นมาส่วนไหนไม่ดีเราก็แก้ไขนี่ส่วนหนึ่ง ส่วนไหนที่ดีที่ท่านพูดไป บอกว่าสิ่งนี้ควรปฏิบัติเป็นส่วนที่ดี เราก็พยายาม เจริญธรรมขึ้นให้มี ในตัวของเรา ธรรมะที่ท่านพูดมากๆยืดยาวนั่นนะมีสองเรื่องมาก็ได้ส่วนดีส่วนไม่ดีส่วนละส่วนที่กระทำ อันนี้โดยย่อๆสำหรับเราที่ฟังให้จับหลักในการฟังธรรมใครจะแสดงที่ไหนอย่างไรก็ตาม ก็แสดงในส่วนนี้ แสดงส่วนดีและส่วนไม่ดีและส่วนผลของความดี และผลของความไม่ดีและเหตุที่จะเกิดความดีและเหตุที่จะเกิดความไม่ดี นี่เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น การฟังธรรม เราพยายามกำหนด มาดูใจของเรา อย่าฟังแต่เสียงเฉยๆ เพราะธรรมย่อมปรากฏขึ้นที่ใจ ท่านเรียกว่ามโนปุพพังคมาธรรมา ว่าธรรมทั้งหลาย มีใจ เป็นหัวหน้า คือหัวหน้า ในการความดีหรือก็มีใจเป็นหัวหน้า เพราะใจดี ในทางสิ่งที่ไม่ดีก็ใจเป็นหัวหน้าในทางที่ไม่ดี ส่วนอื่นนั่นเป็นบริวาร ตามหลักที่ท่านกล่าวไว้ เพราะเราจะจดจำ ไว้ให้ดี เพื่อให้มีหลัก เมื่อใจเป็นหัวหน้าใน ได้ทั้งทางที่ไม่ดีและทางที่ดี เราก็ระมัดระวัง อย่าให้สิ่งที่ไม่ดีมาเป็นหัว อย่าให้จิตใจของเราน้อมไปในสิ่งที่ไม่ดี เพราะว่าจะได้นิสัยในทางที่ไม่ดี เหมือนกับ ลูกของเราหรือญาติของเรา ไปน้อมไปในทางที่ไม่ดี เช่นว่า ไปชอบอบรมจิตใจในทางเล่นการพนันในทางเที่ยวเตะเตะในทางเที่ยว ใช้ยาเสพติดบริโภคยาเสพติดเหล่านี้เป็นต้น ถ้าก่อนสิ่งที่ไม่ดีก็อยู่ภายนอกแต่เมื่อเราน้อมไปสังคบสิ่งเหล่านั้นแล้ว จิตใจก็เลยเป็นจิตใจที่ ติดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา กลายเป็นคนไม่ดีขึ้นมา ทำความเดือดร้อนช่วยตัวเองไม่ได้ เป็นภาระหนักของพ่อแม่ของญาติพี่น้อง ชั้นใดก็ดี จิตใจของเรา ก็มีสิ่งที่ไม่ดีจากภายนอกมีมากเหลือเกิน ที่มีอยู่ในโลก แต่ถ้าเราไม่ได้ระวังรักษา มันก็จะไปเก็บเอาสิ่งที่ไม่ดีพัวพันคลุกคลีมาในจิตใจของเราจิตใจของเราเมื่อมันติดแล้ว สิ่งที่เขาว่าไม่ดีไม่ดี มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับบุคคลที่ติด เมื่อติดแล้วมันชอบมันขาดไม่ได้ เหมือนกับคนติดยานี่แหละ รสของยาสูบนะไม่ใช่ดีเลยเลยรสของฝิ่น ไม่ใช่เป็นรสอร่อย แต่คนที่ไม่เคยจะสูบก็ถูกเล่นคบจีเลยเขาว่าแต่แต่ผู้เทศไม่รู้จักนะได้ยินเขาว่าเนี่ยยังไม่เคยรู้จักรสสิ่งนั้นนี่หละ ได้ยินแต่เขาว่า ว่ารสไม่ดีแต่บุหรี่รู้จักเป็นรสไม่ดีจริงๆ แต่เมื่อมันติดไปแล้วมันกลายเป็นของที่ดีขึ้นมา ทั้งทั้งที่ นี่ โดยติดแล้วมันก็ทำก่อกวนจิตใจด้วย จะกลายเป็นสิ่งที่นิยมชมชอบใครห้ามก็ไม่ได้ละก็ไม่ได้ ทิ้งก็ไม่ได้นั่น เรียกว่าสิ่งที่ติด เป็นนิสัย ชอบคนชอบเล่นเหมือนกัน มันติดเหมือนกันห้ามก็ยากละก็ยากกันถ้าตัวของตัวเองยังไม่เห็นโทษแต่คนอื่นห้ามห้ามได้ก็ห้ามเถอะ ห้ามไม่ได้ คนอื่นจะพูดอะไรก็ไม่ได้ แต่เมื่อตัวเองรู้สึกว่าไม่ดีนั่นแหละเห็นโทษนั่นแหละ จึงสามารถที่จะ แก้ไขได้ ชั้นใดก็ดีจิตใจของเราก็เหมือนกัน ที่ให้เราภาวนาดูจิตใจนั้นเพื่อให้เราเห็นด้วยตนเองเราเราห้ามจิตใจได้แต่คนอื่นนี่ห้ามยากเชื่อยากบอกยาก แต่ถ้าเราพิจารณาเห็นโทษตามความเป็นจริงแล้วมีช่องทางที่จะแก้ไขได้ อย่างมากทีเดียว เพราะเห็นได้ด้วยตนเองรู้ได้ตนเอง เราก็จะแก้ไขตัวของเรา ถ้าหากเราไม่เห็นเองคนอื่นไปตักเตือนว่ากล่าวแก้ไข ผลที่สุด ผู้ที่หวังดีที่บอกนั่นน่ะ เลยกลายเป็น เป็นคนไม่ดีเสียแล้วว่าขัดขวางเขาอีกเบียดเบียนเขา ด้วยตัดความสุขของเขาด้วยประการต่างๆเลยกลายไปอย่างนั้นเสียอีกเมื่อเขาไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นคนอื่นที่จะมาขัดขวางอย่างใดอย่างหนึ่งช่วยเหลือรู้ว่าสิ่งที่ไม่ดีมันยากเหลือเกิน เราเท่านั้นแหละที่จะแก้ไข ได้ เพราะฉะนั้นจึงมีการศึกษาด้วยตนเองและภาวนาด้วยตนเอง เมื่อเราเห็นแล้ว เราเกิดศรัทธาขึ้นในจิตใจของของเรา เหมือนกับเราทั้งหลายมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่ตั้งใจมาปฏิบัติ ฝึกหัดอบรมทำบุญให้ทานการกุศล อันนี้มาด้วยศรัทธาของเรา ด้วยเราได้ฝึกฝนอบรมมาจิตได้น้อมมาเห็นประโยชน์เห็นคุณงามความดี ที่เกิดขึ้นเราก็ทำได้อย่างสะดวกสบายไม่ขัดข้อง ถ้าหากว่าจิตใจไม่เห็นด้วยล่ะใครจะชักจูงเท่าไร มันก็ไม่มีกำลังจะมานี่เห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นท่านว่า คนดีคือหมายความจิตใจมีพื้นฐานดีแล้วทำดีได้ง่าย แต่ทำไม่ดีได้ยากมาก เหมือนกับพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าหรือผู้ที่มีศรัทธาแก่กล้าทั้งหลาย จะให้คนดีๆนั่นให้ทำความชั่วเหมือนกับคนบางประเภทเขาไม่ไปเลย ดึงชักชวนยังไงเขาก็ไม่ไป เพราะฉะนั้นนะคนคนดีนะทำไม่ดีนะทำได้ยาก ไม่ไม่ไม่ทำไม่ไม่ ทีนี้ตรงกันข้าม ถ้าคนไม่ดีเรียกว่าคน พาลหรือคนไม่ดี ทำดีได้ยากเหมือนกัน แต่สิ่งที่ไม่ดีเขาทำได้ง่าย พอใจใครห้ามก็ไม่ฟังอีก นี่หลักความจริงมันมีอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราฝังความดีไว้ในใจของเรา อบรมจิตใจของเราเข้าใจความดีอันถูกต้อง เข้าใจความดีก็เท่ากับว่าเข้าใจให้ความสุขเพราะความดีนั้น เมื่อเราตาม ดูตามสายทางของความดีแล้ว ล้วนแต่นำความสุข ให้บังเกิดขึ้นแก่เจ้าของผู้เป็น ผู้มีความดี พระพุทธเจ้า ที่เราทั้งหลายเคารพกราบไหว้ ก็เพราะพระองค์ประพฤติกระทำคุณงามความดี ดีพร้อมทางกายพร้อมทางจิตใจ มีคุณสมบัติประกอบด้วยประโยชน์พร้อมเป็นบุคคลเยี่ยงอย่าง สมควรจะเป็นพระศาสดาของเราทั้งหลาย แล้วพระองค์ทรงสอนผู้อื่น ให้เป็นคนดีด้วย แล้วก็มีผลปรากฏมาเมื่อประพฤติปฏิบัติตามโดยความเคารพความเลื่อมใสในจิตใจตามคำสอนของพระองค์จริงๆนะ บุคคลคนนั้นก็รู้สึกเป็นคนดีจริงๆน่าเคารพนับถือน่าคบค้าสมาคมไม่เป็นภัยต่อสังคม ไม่เป็นภัยต่อใครๆจะไปอยู่ที่ไหนบ้านไหนที่ไหนก็ดีมีแต่ชักชวนพาอบรมพาปฏิบัติไปในทางที่ดี มีแต่ช่วยปกป้อง เห็นประพฤติใกล้ต่อความไม่ดีจะเกิดอันตรายจะเกิดทุกข์เกิดโทษภัยขึ้นมาก็ค่อยห้ามปราม ชี้แจงแสดงให้เข้าใจให้เลิกให้ละสิ่งที่ไม่ดีนั่น เท่ากับว่าผู้ที่ได้สมาคมกับคนดีเป็น สิ่งที่มีประโยชน์มาก พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้เรียกว่า อาเสวนาจะพาลนังปัณฑิตานันจะเสวนา ให้คบกับบัณฑิตคือเป็นคนที่ดี ถ้าเราได้เพื่อนบัณฑิตได้เพื่อนที่ดีนะ เพื่อนที่ดีเหมือนกับเราสวด อยู่เสมอเสมอ ร่วมสุขร่วมทุกข์กันได้ บอกประโยชน์ให้ นี่เป็นเพื่อนที่ดี เพื่อนที่ไม่ดีเพื่อชี้แจงให้รู้จักเราก็ได้ตรวจ ตัวของเราด้วย ว่าเราอยู่ในลักษณะไหนเราจะได้รู้แก้ไขตัวของเราการคบเพื่อนก็เป็นสิ่งที่สำคัญเราก็จะได้เลือก แม้แต่ คนอยู่ในลักษณะอันเดียวกันอยู่ในเพศอันเดียวกันวัดอย่างเดียวกันก็ยังมีแนวโน้มที่ในทางที่ ดีมากน้อยผิดกัน มีความสงบมากน้อยไม่เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้น เราทั้งหลาย ควรพยายาม ศึกษาความดี ให้บังเกิดมีขึ้นในตัวของเราให้เพียงพอ ความดีเราก็เข้าใจอยู่แล้วได้ยินอยู่เสมอ มีอะไรบ้าง มีการรักษา กายของเราให้เรียบร้อยเว้นอะไรบ้าง เราก็สมาทานศีลไปแล้ว ปาณาติปาตาเวรมณีนี่ท่านให้เว้นไม่เบียดเบียนชีวิตซึ่งกันและกันตลอดถึงสัตว์ทั้งหลาย เพราะการเบียดเบียนเหล่านั้นไม่เป็นประโยชน์แก่เราเลย ภัยอันนั้นจะกลับมาถึงเรา อันนี้เราภาวนาดูก็เห็นได้เราตั้งหัวข้อขึ้นว่าทำไมพระพุทธเจ้าไม่ให้ทำอย่างนั้น เราก็พิจารณาอนุโลมปฏิโลมการเบียดเบียนชีวิตกันดีอย่างไร ไม่เห็นคนไหนชอบเลย ไม่เห็นใครชอบเลย สมมติว่า มีใครมาเบียดเบียนทำลายชีวิตเราแล้วเราเราก็นิยมชมชอบว่าคนนั้นเมตตาสงสารเรารักเราไม่มีใครพูดแม้แต่คำเดียว ไม่มีใครชอบเลย เพราะฉะนั้น จึงเห็นได้ว่า พระพุทธเจ้าพระองค์ทรง วางระเบียบไว้ตามที่เราชอบนั่นเอง แต่เราชอบไม่ให้ใครเบียดเบียนเราเราก็ไม่ควรเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ด้วยกาย ทางวาจาก็เหมือนกันคำพูดก็เหมือนกัน ไม่ชอบให้ใครมาหลอกลวง เรา เราอยากฟังแต่สิ่งที่คำสัตย์คำจริงคำที่ประกอบไปด้วยประโยชน์ ไม่ชอบใครไม่ยุยงให้แตกร้าวกันให้มีเรื่องมีราวมีปัญหาขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ไทยนั้นเราก็พยายามรักษาคำพูด อย่าให้พูดเท็จ พอพูดเท็จเนี่ยพูดส่อเสียดพูดคำหยาบคายพูดแล้วไหลนี่มันเป็นเหตุ ให้ ความไม่ดีเกิดขึ้นความมัวหมองเกิดขึ้น ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์ ใครๆก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนเมื่อทุกคนไม่ชอบเลยอย่าทำ เมื่ออทินนาทานลักขโมยกันไม่มีใครชอบเลยมีสมบัติมาแล้วก็ ให้คนอื่นมาขโมยไปคนเอาไปคนเอาไปไม่มีใครชอบ แต่ถ้าหากเราพอใจที่จะให้นั้นเอาไปเท่าไรก็ได้พอใจเพราะเราเสียสละ ถ้าเรายังยึดถือไม่เสียสละเนี่ยเมื่อใครมาเอาแล้วเป็นทุกข์ จะว่าแต่คนอื่นไกลเลยแม้แต่เด็กๆของเรานี่แหละ ถ้าไม่ชอบเล็กขโมยน้อยโดยพ่อแม่ยังไม่อนุญาตจะเอาไป พ่อแม่ก็ไม่ชอบเลย แต่ถ้าหากว่าเขามาขอมาเนี่ยพ่อแม่ให้เท่าไรก็พอใจ ถึงจะมากกว่านั้นก็ไม่เดือดร้อนนั่น เพราะต้องการมีระเบียบต้องการเป็นสัจจะ เพราะฉะนั้นการถือเอาโดยสิ่งที่เขามีเจ้าของแล้วใครๆก็ไม่ชอบ โดย ถือเอาโดยยังไม่ได้รับอนุญาตพระพุทธเจ้าจึงวางระเบียบอันนี้ไว้เพื่อในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ที่พระพุทธเจ้าวางไว้สิ่งที่ไม่ดี บุคคลที่ละเว้นไม่กระทำเช่นนั้นกลายเป็นคนที่ดีขึ้นมา กลายเป็นผู้กระทำความดีขึ้นมา คือกระทำการละนั่นเอง ถึงจะไม่ทำอะไรอย่างอื่นเสียเลยแต่เราก็มีความพยายามอยากเห็น สิ่งที่ควรฆ่าเราก็ไม่ฆ่าเห็นของที่จะควรเอาแต่มีเจ้าของเขาหวงเห็นเราก็ไม่เอา ตลอดข้ออื่นๆตามลำดับถ้าละเว้นได้นะก็เป็นเรื่องให้เกิดความสงบเป็นเรื่องให้เกิดความสุข นี่ในเรื่องศีล ในเรื่องภาวนา ในเรื่องภาวนาก็คือชำระจิตใจของเรานี่เอง ให้ออกจากเครื่องเศร้าหมอง คือความวุ่นวายความกระทบกระเทือน ครั้งใดเมื่อความกระทบกระเทือนเกิดขึ้นแล้วมีแต่ทุกข์ในทางจิตใจเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ มีแต่ทุกข์เพราะฉะนั้น ที่ให้ภาวนาสอดส่องดูจิตใจของเรา ก็เพื่อให้ออกจากสิ่งที่ไม่สงบสิ่งที่วุ่นวายเข้าสู่ความสงบ ปฏิบัติเป็นครั้งเป็นคราวถึงเราทำไม่ได้ต่อเนื่องกัน เราก็มีโอกาสในวันหนึ่ง ถ้าเรามาอบรมจิตใจของเราให้ว่างให้สงบ ชั่วระยะสักห้านาที หรือสิบนาทีเนี่ย เป็นกำไรของชีวิตไม่น้อย ในข้อนี้สำคัญยิ่งขอให้ญาติโยมทุกคนผู้ที่ เราก็ได้ทำการงานเหน็ดเหนื่อยกระทบกระเทือนทุกคนแหละถ้าเราอยากจะให้ จิตใจของเรา ได้พักผ่อนอย่างที่แท้จริงตามหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เวลาง่วงนอนก็ตามอะไรก็ตามเหนื่อยอย่างไรก็ตาม ให้ลองดูไม่นอนไปตามที่มันมันมันอยาก เราพยายามที่จะเอาสักอย่างหนึ่งเรามากำหนดดูใจของเราเสียก่อนสักพักหนึ่งก่อน แล้วมาภาวนา นั่งสมาธิอดทนนั่ง ตั้งสติให้ดีตั้งใจให้ดีเราอยากจะรู้ว่านี่สักหน่อย ถ้าหากเราทั้งหลายตั้งสติดีในคราวนั้นเราจะเห็นสมาธิมีความสุขยิ่งกว่าเรานอนหลับทั้งหลายเท่าหลายหลายอย่าง เพราะเคยทดลองดูแล้ว พิสูจน์ดูแล้ว มันดีจริงๆและจิตเมื่อมัน มันอยากนอนหรือมันเหนื่อยแล้วมันอยากพักผ่อนนี่จิตมันสงบง่ายด้วย แต่จิตธรรมดานี่มันไปรู้สึกอะไรอันนี้มันสงบยากเพราะมันอยากจะไปโน่นไปนี่อยู่เสมอ ถ้าจิตตอนนั้นมันพร้อมที่จะปล่อยวางงานแล้วมันเหนื่อย ตอนนั้นน่ะจิตจะสงบแต่เราเอาสติไปตั้งขึ้นมาแล้ว พอ จิตมันรวมลงทีนี้แหละมันเบาทั้งตัวเบาทั้งนี่ความเหนื่อยความหิวนอนความอะไร เหมือนกับ เราชำระล้างออกหมดจิตผ่องใสทีเดียว มีความสุขมากเป็นพิเศษ กว่าเราเคยนอนมาแต่ก่อน จะเกิดความอัศจรรย์แปลกขึ้นในจิตในใจของเรา เราจะเห็นช่องทางที่สำคัญผิดกันอย่างนี้ เมื่อ เป็นเช่นนี้เราได้ยินได้ฟังแล้วลองใครลองไปพยายามทำดู ไม่ให้มันหลับให้เป็นสมาธิลองดูจะรู้สึกว่าอัศจรรย์มากทีเดียว ให้เป็นพิเศษ จะเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์ที่พระองค์ทรงประทาน วิธีและรักษาจิตใจของ ของการปฏิบัติไว้ให้ถูกทางได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงเป็นอย่างดี อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้เป็นสมบัติของเราทุกๆคนคือช่วยใครช่วยใครไม่ได้ แทนใครไม่ได้ เราจะต้องพยายามมีโอกาส ลอง ทำดูสักครั้งหนึ่งเพื่อปรากฏขึ้นมาแล้วจะได้ช่องทางทีหลังมีความเหน็ดเหนื่อยขึ้นมาเราก็จะได้พัก ผลที่สุด ครั้งสุดท้ายเวลาเจ็บป่วยเราจะได้เป็นที่พักได้อย่างดี เวลาเจ็บป่วยยาก็ช่วยไม่ได้ใครก็ช่วยไม่ได้ เราจะพึ่งอะไรได้สักอย่างเราจะไปเอาจิตไปไว้ที่ไหนเวลามันทุกข์จริงๆหายใจก็ไม่อิ่มท้อง อะไรก็ขัดข้องไปหมด เครื่องภายในมันไม่ทำงานแล้วมันจะสบายได้อย่างไร ถ้าจิตของเราไม่มีสมาธิไม่มีไม่เคยฝึกให้สงบให้สบายแล้ว เราจะไม่มีที่พึ่งเลยในตอนนั้น เพราะฉะนั้น ผู้ปฏิบัติ ท่านจะต้องพิสูจน์ถึงยังไม่ตายก็ตาม หรือเวลานอนก็ตามเวลานั่งก็ตามพิสูจน์กำหนดจิตลองดู ทุกข์มันมีส่วนไหนคอยกำหนดส่องหาทุกข์ ที่จิตใจที่ยังไม่หลับ ถ้าจิตใจมันรวมเข้าไปไปรู้แล้วมัน แม้แต่ลมหายใจเข้าออกมันก็ทุกข์ มันเห็นทุกข์นะ เราถ้าเราไม่ดูไม่รู้ว่าลมหายใจเข้าออกจะเป็นทุกข์เลย เพราะอะไร เพราะมันสิ่งเหล่านั้นกระทบกระเทือนอยู่เหมือนกันในอวัยวะต่างๆไปเสียดสีไปกระทบกระเทือนต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา หยุดไม่ได้ หยุดก็ยิ่งมันทุกข์อีก เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าสิ่งเหล่านี้ในกองทุกข์พอเรากำหนดทุกข์เท่านั้นน่ะ รู้จักสิ่งเหล่านี้ทุกข์กำหนดลมหายใจสักครู่หนึ่งกำหนดไปกำหนดไปจิตมันเบื่อทุกข์แล้วมันคอยปล่อยวางคอยคลายไปกลายเป็นจิตสงบจิตสมาธิกลายกับว่าเออเราเห็นทุกข์ทำไมเรามาได้ความสุขนี่มันแปลกตรงนี้แหละ แต่ก่อนเราไม่เคยมีความสุขอย่างนี้เลย พอเรามาตรวจเห็นว่าลมหายใจนี่ไม่ใช่เป็นของสบายเป็นสิ่งที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ เป็นเครื่องทำให้ร่างกายชำรุดทรุดโทรมได้เช่นเดียวกันมันต้องหิวโหยอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นมันเรื่องทุกข์ทางนั้น มันน่าเบื่อหน่ายนะเรามีชีวิต ไม่เห็นมีความสนุกตรงไหนเลยไม่เห็นมีความสุขตรงไหนเลย พอดูไปดูไปดูไปเลยจิตมันเบื่อหน่ายอันนี้มันอยากปล่อยที่เรียกว่ามันปล่อยวางขันธ์ ให้มันปล่อยวางทุกข์เนี่ยเพราะมันไม่ชอบ ทีนี้พอมันปล่อยวางโดยเฉพาะในจิตภายในคอยสงบไปสงบไป มันมีความสุขทีนี้เพราะมันปล่อยวางทุกข์แหละ มันมีความสุขมีความเบาสบาย นี่แหละจึงได้เห็นหลักคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอริยสัจที่พระองค์ว่าทุกควรกำหนดรู้เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้เราทั้งหลายเห็นทุกข์รู้จักทุกข์ท่านสอนย้ำและย้ำอีกในเรื่องทุกข์ให้เราทั้งหลายให้เราดูทุกข์เนี่ยดูชาติดูชราดูพยาธิดูมรณะดูความกระทบกระเทือนทุกข์จากภายนอกทุกข์จากภายในทุกข์จากการงานทุกข์จากครอบครัวทุกข์จากการอยู่การกินอยู่หลับนอนตลอดถึงการใช้บริขารต่างๆแม้การบริโภคอุปโภคสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ปกิณกะทุกข์ทันว่า แต่เราเราเคยเห็นธรรมดาธรรมจนเคยชินก็เลยไม่ไม่รู้สึกว่าแปลก ถ้าเราเอาสติไปกำหนดภาวนาจึงรู้รู้สึกว่าการรู้ทุกข์เห็นทุกข์ตามความจริงในจิตมันจะเบื่อเบื่อสิ่งเหล่านี้เลยมันจะ หลุดพ้นจากทุกข์ทีนี้เรียกว่าวิมุตติวิมุตติ เราต้องฝึกตั้งแต่ทุกข์อย่างนี้แหละ จนไปเห็นอริยสัจที่แท้จริงคือดวงปัญญาที่มันสร้างละเอียดขึ้นมามันเห็นทุกส่วนละเอียดอันแน่ชัด สามารถที่ปล่อยวางได้สามารถที่เอาจิตอันออกจากทุกข์ให้เข้าถึงความสงบที่สุขที่แท้จริง นี่เราทั้งหลายต้องการความสุข เราจึงได้มีศรัทธาเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนา ได้เข้ามาศึกษาและฝึกหัดปฏิบัติอบรม เพราะฉะนั้นเราพยายามอบรมจิตใจของเราให้ถูกต้อง ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีความรู้ได้ศึกษาเรียนพระไตรปิฎกจบพระไตรปิฎกหลักสูตรที่ไหนก็ตาม แต่เราสามารถที่ใช้ความรู้ที่มีอยู่นั่น ให้จิตใจของเราสงบแล้วก็ใช้ได้ได้ความสุขเช่นเดียวกัน แม้แต่ความรู้ธรรมะบทใดบทหนึ่งเมื่อจิตใจสงบดวงปัญญาเกิดขึ้นแล้วเราก็จะได้มองเห็นแต่สิ่งที่มีอยู่อย่างไรก็มองเห็นเป็นธรรมไปหมดเราก็จะได้รู้ธรรมเห็นธรรม ตามความเป็นจริง โดยในฐานะที่เราทั้งหลายเป็นชาวพุทธนับถือพระพุทธศาสนานี่เราต้องการจุดประสงค์ความสุขที่แท้จริงจุดหมายปลายทางที่เราทั้งหลายได้พยายามเพื่อจะได้เป็นที่พึ่ง ที่ปราศจากอมิตรวัตถุต่างๆเมื่อเราจะเอาไปไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านั้นทิ้งไว้ในโลกนี้ทั้งหมด ส่วนจิต กับความดีนั้นจะต้องเป็นสมบัติอาศัยกัน ติดตามไปแม้เราละขันธ์อันนี้แล้วความดีอันนั้นยังเป็นเผ่าพันธุ์ที่เรียกว่ามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นแดนเกิดนี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสมีความดีเป็นแดนเกิดเราได้เกิดในที่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อที่ดีเป็น ที่เกิด แล้วความสุข และจากที่นั้นๆก็ย่อมปรากฏผลออกมาให้เราได้รับ ความรู้ความฉลาดความสามารถจะได้ พ้นจากทุกข์ทั้งปวงเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้ว กำหนดจดจำไว้ในใจตั้งใจปฏิบัติตาม เมื่อเราทั้งหลายปฏิบัติ ตามอย่างนี้ด้วยความไม่ประมาทแล้วจะได้ประสบพบเห็นความสุขความเจริญดังที่แจงแสดงมาสมควรแก่กาลเวลาก็สมุดยุติแต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้